รอยยิ้มอะค่ะ คือยังไงยังไงก็ก็สำคัญในในการพบปะผู้คนนะคะ มันเป็น first impression อย่างหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยฟันเราต้องสวย ฟันเราต้องสะอาด แล้วฟันเราต้องดูดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคิดว่ามันก็สวยจากภายในด้วยนะคะ คือฟันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งแล้วกันค่ะ ที่ทำให้เราอะดูดีแล้วก็สวยได้ค่ะ ค่ะ ชื่อปุ๊กกี้นะคะ สินีนาถ เองตระกูลนะคะ ตอนนี้ก็ทำธุรกิจอยู่หลายอย่างเลยนะคะ ก็มีโลจิสติก มี คลินิกทำหน้านะคะ แล้วก็มีโรงแรม แล้วก็มีตัวที่เป็น S Park ค่ะ ที่เป็น Sports Complex ค่ะ คือจริงๆตัวกี้เองก็เป็นคนที่ดูแลสุขภาพอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ช่องปากเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่สำคัญส่วนหนึ่งนะคะที่ที่เราต้องใส่ใจแล้วก็ดูแลมาโดยตลอดนะคะ ก็คือก็แปรงฟันบ้วนปาก อะไรเป็นเป็นเป็นปกตินะคะ แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยเราก็ต้องไปหาคุณหมอในทุกหกเดือนเพื่อไป recheck ว่าฟันเรายังสมบูรณ์ไหมอะไรไหม เพราะว่าตอนนี้คือพูดตรงว่าพออายุเยอะขึ้นมากขึ้นนะคะ ปัญหาทางช่องปากก็มีอะค่ะเอ่อที่ไป Art Dental เนี่ยก็ไปเช็คแน่นอนเลยทุกหกเดือน แล้วก็พร้อมลูกๆ ก็พาลูกพาครอบครัวไปด้วยนะคะ ก็ทีเนี้ยที่สำคัญเลยก็คือว่าเราต้องขูดขูดหินปูน แล้วก็ที่นี่เนี่ยคือมีเครื่องมือที่ทันสมัยมากนะคะ ที่กี้รู้สึกว่าทำแล้วปลอดภัย แล้วก็ไว้ใจอะค่ะ เพราะว่าเหมือนคุณหมอแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยทุกๆท่านก็คือเหมือนดูแลเราเหมือนญาติเลย แล้วก็รู้สึกว่าเข้าไปแล้วก็เป็นกันเองอะค่ะ แล้วก็ที่ที่ปลอดภัยที่สุดเนี่ยคือช่วงโควิดอะค่ะ เขาก็ไม่ได้นัดคนมาเยอะๆ ก็นัดแบบเหมือนสองชั่วโมงทีสองชั่วโมงทีเพื่อให้เรารู้สึกเซฟตัวเองด้วยที่กี้ไว้ใจที่เนี่ยเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเลยนะ คือทำให้เด็กไม่กลัวนะคะ แล้วพอเด็กไม่กลัวปุ๊บเนี่ยคุณหมอแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยก็อธิบาย คือลูกกี้เนี่ยจะเป็นจะเป็นเหมือนจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างต้องมีเหตุมีผลในการทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ฟังทางคุณหมอคุยกับน้องเนี่ยเราไม่ต้องเหนื่อยเลย คือคุณหมออธิบายให้ให้หมดเลยค่ะ ก็คิดว่าเออคุณหมอก็คงแบบเหมือนกับว่าดูแลเด็กอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็เลยมีวิธีที่จะ handle กับครอบครัวของกี้ กี้ก็รู้สึกว่า เหมือนไว้ใจ นะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้พบ เจอที่เนี่ยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไป เราไปทีเราได้ทั้งครอบครัวเลย ค่ะ